สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายๆท่านที่กำลังประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่นะคะและคงมีหลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะและวันนี้นุ่มก็มีอีกช่องทางเรื่องหนึ่งนะคะเป็นช่องทางในการประกอบธุรกิจให้กับท่านผู้ชมนะคะและวันนี้เราก็ได้รับเกียรติกับอาจารย์รสุพลนิลพงศ์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ศาสตร์การสอนของอาจารย์มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์ได้ศึกษากับท่านอาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคมนะคะ
ค่ะ
ในการเรียนดวงของท่านเนี่ยท่านเน้นในดวงของนวังจักรเป็นหลัก
ค่ะ
ก็คือมีดวงราศีจักรด้วยและก็มีดวงนวังจักรด้วยและตัวดวงดาวนวังจักรนี่แหละคือการประเมินคุณภาพของดาว
ค่ะ ค่ะ
ว่าได้ดีเด่นในแค่ได้ได้ได้ดีเด่นในด้านใดนะคะนี่ก็เป็นจุดที่ว่ามีความประทับใจแล้วหลังจากที่ได้ศึกษาและได้ไปวิเคราะห์ดวงแล้วก็ทายมันก็มีความแม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราสามารถที่จะถ่ายทอดวิชานี้ให้กับผู้อื่นได้เรียนรู้ แล้วก็เป็นแนวทางที่จะขยายต่อยอดให้กับอาจารย์ด้วยนะคะนี่คือจุดสำคัญ
ค่ะ ค่ะ การสอนของอาจารย์จะมีประโยชน์ต่อผู้เรียนอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ต่อผู้เรียนเนี่ยตอนนี้ถามว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถจะทำเป็นรายได้นะคะ
ค่ะ
อย่างคนที่ทำงานประจำแล้วเนี่ยอาจจะมีรายได้เสริมก็คือการดูดวง แต่บางคนจะเรียนรู้ด้วยว่ามีความรู้สึกว่าชอบด้วยใจรักแต่อีกคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าปัจจุบันทำงานแล้วมีความรู้สึกไม่มั่นคง
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มมาศึกษาโหราศาสตร์ และอาจารย์คิดว่าถ้าเรามีใจรักและทุ่มเทจริงๆจังเนี่ยมันก็สามารถเป็นอาชีพที่ดีได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในอาจารย์ในทีมที่อาจารย์ได้เคยสอนไปแล้วเนี่ยลูกศิษย์เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็มีนะคะที่เข้าสายหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะคะในอยู่ในทีมของอาจารย์เอง แล้วก็มีบ้างที่อาจารย์สนับสนุนมีทีบางครั้งมีการออกงาน มีการออกงานพยากรณ์ตามหน่วยงานราชการหรือเอกชนนะคะหรือเป็นงานที่เปิดตัวสินค้าเนี่ยอาจารย์ก็พาไปเหมือนกันนะคะพาลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับอาจารย์
ค่ะ
นั่นก็คือช่องทางรายได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นทางที่ดีมากๆและก็เป็นอะไรที่แน่นอนและมั่นคงถ้าเราเรียนรู้และเราดูไปเยอะๆนะคะมันก็คือประสบการณ์ติดตัวเราไป
ค่ะ
นี่คือ
และถ้าผู้ที่จะเรียนกับอาจารย์จะติดต่ออาจารย์ได้ที่ไหนคะ
อาจารย์มีเว็บไซต์ส่วนตัวนะคะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอตไลน์พยากรณ์ ดอท คอม นะคะแล้วก็มีเว็บพันธมิตรของอาจารย์ก็คือ โหราเวท ดอท คอม นะคะส่วนเบอร์ที่ติดต่อได้นะคะอาจารย์ก็มี
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า นะคะและอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สองเบอร์นี้ค่ะที่ติดต่ออาจารย์ได้ตรง
ค่ะ
อาจารย์จะมีกลุ่มที่จะเริ่มเรียนเริ่มเปิดเลยเปิดเรียนอีกทีนะคะประมาณช่วงเดือนตุลาหรือพฤศจิกาคอร์สของอาจารย์ที่ต้องเรียนเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยสี่สิบชั่วโมง นะคะเราจะแบ่งเวลาเรียนเป็นแปดวัน
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาในการสอนห้าชั่วโมงต่อวันค่ะ
ค่ะ
ถือว่าช่วงเดือนแรกของการเรียนสี่ สี่วันแรกเนี่ยอาจารย์จะเน้นในการทายพื้นดวง นะคะส่วนสี่เดือนหลังเนี่ยอาจารย์จะเน้นในการทายอนาคตคือดาวจรนะคะ เราจะแบ่งเวลาเรียนเป็นแปดวัน วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะใช้เวลาในการสอนห้าชั่วโมงต่อวันค่ะ ถือว่าช่วงเดือนแรกของการเรียนสี่ สี่วันแรกเนี่ยอาจารย์จะเน้นในการทายพื้นดวง นะคะส่วนสี่เดือนหลังเนี่ยอาจารย์จะเน้นในการทายอนาคตคือดาวจรนะคะแต่หลักๆเนี่ยศาสตร์ที่อาจารย์เน้นการเนี่ยเน้นในการสอนนี้เน้นการพยากรณ์จริงๆจะไม่มีการใช้ทฤษฎีมากเท่าไหร่จะเน้นแบบคุณวันนี้คุณต้องทายให้เป็นนะคะคุณสามารถไปประกอบประกอบอาชีพได้เลยไม่ต้องมายืดเยื้ออะไรมากมายคืออาจารย์จะมีดวงตัวอย่างไม่ต่ำกว่าร้อยดวงนะคะ
ค่ะ
มาวิเคราะห์กันเลยลัคนาแต่ละตัวและก็ดาวแต่ละตัวเป็นยังไงที่มาที่ไปของพื้นดวงชะตานี้เป็นยังไงแล้วอนาคตเป็นยังไงเกิดขึ้นกับดวงชีวิตเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถือว่าจากที่ลูกศิษย์ได้เรียนเนี่ยก็คือก็มีหลายท่านที่บอกว่ามีความประทับใจ แล้วก็ทำให้โหราศาสตร์เนี่ยเรียนได้ไวนะคะส่วนหลังจากเรียนกับอาจารย์จบแล้วเนี่ยท่านจะไปศึกษาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยจากตำราโบราณเนี่ยเชิญเลยตามสบายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดาวกระทบดาวดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุเนี่ยเป็นดาวที่จะมาเสริมในการพยากรณ์ได้ หลังจากที่เรียนกับอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะง่ายขึ้นค่ะ
อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะคะ
ขอฝากกับผู้ชมทุกท่านนะคะถ้าวันนี้เนี่ยท่านมีความรู้สึกไม่มั่นคงกับอาชีพที่ท่านทำอยู่ การเรียนโหราศาสตร์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของอาชีพท่านนะคะ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่จะเรียนรู้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ฉันเชื่อว่าการเรียนโหราศาสตร์เนี่ยมันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะและมันก็เป็นอะไรเป็นเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์จริงๆนะคะวันนี้เราได้ได้ศึกษาชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ถามว่ามุมมองของคนคนนั้นน่ะ มองได้ขาดและมองได้ลึกซึ้งว่าเขาจะมีคุณภาพชีวิตอย่างไร ถึงแม้วันนี้คุณได้ไปทำงานร่วมกับกลุ่มสังคมใดก็ตามเหมือนการเป็นการว่ารู้เขารู้เราใช่ไหมคะการที่คุณจะทำงานร่วมกับคนและเรารู้ทัศนคติมุมมองของเขาเราก็ได้เปรียบในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะนะคะนี่คือประโยชน์ของการเรียนโหราศาสตร์และก็สามารถที่จะประกอบเป็นอาชีพที่มั่นคงให้กับตัวคุณเอง
นอกจากอาจารย์จะสอนพยากรณ์แล้วอาจารย์ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
กิจกรรมอื่นๆอาจารย์จะเน้นออกงานด้วยนะคะออกงานพยากรณ์ตามสถานที่อย่างเป็นโรงแรมนะคะหรืองานเปิดตัวสินค้านะคะหรือเป็นงานสัมมนาคุณลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นเลี้ยงเลี้ยงรุ่นหรือเลี้ยง รับรองอะไรก็แล้วแต่งานปีใหม่ก็ได้นะคะเออส่วนมากนี่ตอนนี้เนี่ยคนนิยมมากนะคะที่เอานักพยากรณ์เข้าไปแจมในงานซึ่งอาจารย์ก็ออกมาได้หลายงานแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นงานแม่บ้านมหาดไทยเพิ่งออกมาเมื่อล่าสุดนี้นะคะแล้วก็งาน
ค่ะ
วี แมท วี แมท ที่เป็นงานที่เขาเปิดตัวในการจัดหาคู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็งานของ ดี แท็ก ดี แท็ก เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการพยากรณ์ตัวเลขว่าเลขตัวไหนเนี่ยเหมาะกับดวงชะตาเขาแล้วอาจารย์ก็แนะนำไปว่าเลขตัวไหนที่ดีก็แนะนำตัวนั้นไปซื้อเบอร์ ซื้อเบอร์มือถือเนี่ยแหละค่ะที่ผ่านมาเพราะนั้นอาจารย์ก็เน้นว่ามีสองกรณีก็คืองานงานสอน
ค่ะ
กับงานพยากรณ์ออกงานพยากรณ์เนี่ยแหละค่ะที่อาจารย์เน้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์รสสุคนนะคะ ที่มาชี้แนะแนวทางการประกอบอาชีพที่จะเป็นอาชีพใหม่ให้กับท่านผู้ชมได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ